สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมที่รับชมช่องของบ่าว chon สมอดำผู้เดียวดายสุขุสุคนนะครับ คลิปนี้เฮามาพูดคุยถึงสถานการณ์ของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องกฎหมายนะครับ กฎหมายที่ทางรัฐบาลออกนะครับ นำความกังขากังวลมาสู่พี่น้องเกษตรกร บ่ว่าเป็นชาวไร่อ้อยของเฮาโดยตรงนะครับ ที่มีผลกระทบ ชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ชาวนานะครับ ไร่ข้าวโพดนะครับ หรือว่าพี่น้องประชาชนที่ดำรงชีวิตประจำวันในพื้นที่ในแต่ละแห่งนะครับ ก็มีกฎหมายห้ามเผาในที่โล่งแจ้งนะครับ ฝ่าฝืนนะครับ ปรับ 2 ล้านบาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ห้ามให้มีถ่านนะครับ เกินครัวเรือนละ 130 กิโลกรัมนะครับ กฎหมายข้อนี้นะครับ เป็นกฎหมายที่สองมาตรฐานหรือบ่สำหรับพี่น้องเกษตรกรของเฮานะครับ แน่นอนนะครับ บ่ว่าภาคประชาชนในครัวเรือนอาจจะมีความผิดถ้าหากครอบครองถ่านเกินนะครับ 100 กว่ากิโลกรัมนะครับ ก็น่าจะประมาณ 3 กระสอบนะครับ 3 กระสอบขึ้นไปนะครับ อาจจะมีความผิดนะครับ แต่ตามร้านอาหารนะครับ ในเมือง ตามร้านอาหารต่างๆนะครับ ที่มีเป็นร้อยกระสอบ แล้วจะทำอย่างไรนะครับ รัฐบาลเอาจริงบ่นะครับ จับบ่สำหรับร้านอาหารนะครับ แต่ประชาชนอาจจะมีความผิด ร้านอาหารอาจจะบ่มีความผิด เพื่อเป็นการเสริมสร้างเศรษฐกิจนะครับ ตามแนวคิดของรัฐบาลนะครับ ในช่วงนี้ก็ช่วงการหาเสียงของรัฐบาลพอสมควร ก็ดึงเอาเกษตรกรมาเป็นตัวชูโรงกับหลายพรรคการเมืองเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ายังมีกฎหมายที่ออกมาบีบบังคับพี่น้องเกษตรกร ชาวไร่อ้อยของเรานะครับ เงินสนับสนุนพี่น้องทำดี ตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ที่ทางรัฐบาลมอบให้ชาวไร่หรือเกษตรกรเป็นแพะรับบาป เป็นผู้รับผิดชอบต่อชีวิตของประชาชนทั้งประเทศนะครับ นี่คือรัฐบาลนะครับ ที่มอบให้กับเกษตรกรว่าเป็นผู้ทำลายคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ แต่พอหาเสียงก็ชูนโยบายนะครับ เอาพี่น้องเกษตรกรขึ้นมาเป็นตัวหลักนะครับ แต่ก็ยัง มอบให้พี่น้องเกษตรกรเป็นแพะรับบาปอยู่คือเก่านะครับ การตัดอ้อยสดลงทุนหลายนะครับ แต่ได้คืนมาหน่อยนะครับ ราคาอ้อยตกต่ำตามทิศทางตลาดโลกที่ทางบราซิลนะครับ หรือว่าอินเดีย ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่พอสมควรในการส่งออกน้ำตาลนะครับ ระบายน้ำตาลในสต็อกออกสู่ตลาดโลก ทำให้ราคาน้ำตาลลดต่ำลง พี่น้องเกษตรกรเฮาก็เลยได้รับผลกระทบนะครับ ได้รับผลกระทบจากราคาตกต่ำยังบ่หนำใจนะครับ ยังมีกฎหมายที่ทางรัฐบาลออกมาบีบบังคับพี่น้องเกษตรกรห้ามเผาในที่โล่งแจ้งนะครับ ทำให้เกิดควันในที่โล่งแจ้ง บ่ว่าจะเป็นพี่น้องเกษตรกรหรือว่าประชาชนนะครับ จะมีความผิดถูกปรับ 2 ล้านบาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แต่ประชาชนก็ฝากถามถึงรัฐบาลนะครับ ว่าตามเมืองใหญ่ๆ โรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยควันโขมงในเมืองหลักๆ ต่างๆ นะครับ ฝุ่น PM ที่เต็มอยู่ในเมือง ทำไมไม่มีความผิดนะครับ โรงงานอุตสาหกรรม รัฐบาลบอกว่านั่นเพื่อเป็นการพัฒนานะครับ นั่นคือการพัฒนา มีโรงงานเยอะนะครับ การพัฒนาหลาย เก็บภาษีได้หลาย แต่สำหรับพี่น้องเกษตรกรแล้วนะครับ เป็นผู้สร้างมลพิษ เพราะว่าเก็บภาษีได้หน่อยหรือบ่นะครับ นี่ก็ให้พี่น้องคิดนะครับว่าวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ เฮาจะจรดจดปากกาลงที่ช่องใดนะครับ ในใจพี่น้องก็ให้คิดวิเคราะห์ดีๆ นะครับ การที่จะดูแลพี่น้องเฮานั่นเป็นจั่งใดนะครับ ทางรัฐบาลดูแลพี่น้องเกษตรกรเฮาจริงหรือบ่ หรือดูแลแค่นายทุน กฎหมายควบคุมมลพิษสองมาตรฐานหรือบ่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแนวคิดที่ให้พี่น้องคิดนะครับ ก็มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ